การหลบ หนึ่งหนึ่งสอง ในช่วงนี้หลบเพื่ออะไรหลบเพื่อให้เกิดประเด็น ให้มันพ้นในวันที่สามสิบเอ็ดนี้ไปก่อนหรือไม่ แล้วหลบแล้วจะกลายเป็นหมอบยาวเลยไหม เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟัง ซึ่งผมจะบอกให้นะครับว่ามันเป็นเหมือนกับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่มีความพร้อม ไม่มีความพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลตั้งแต่ต้น ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้ว พรรคก้าวไกลเนี่ยส่งแคนดิเดตนายกแค่คนเดียวเพื่ออะไร เพราะเขาไม่มีความพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลตั้งแต่ต้นไงครับ เขาไม่มีความพร้อมที่จะเป็นนายกตั้งแต่ต้นแต่เล่นละคร แต่เล่นละคร ตอนนี้เล่นละครเพื่อดูอะไร เพื่อให้ถูกอกถูกใจสาวกด้อมส้มตัวเองก่อน ก็อย่างที่รู้นะครับว่าเมื่อตัวเองได้ถูกรับเลือกมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงแต่ไม่พร้อมที่จะเป็นนายก ไม่พร้อมนะครับถือว่าไม่พร้อมตั้งแต่ต้น ทุกท่านก็คงจะได้เห็น มีแค่แคนดิเดตนายกคนเดียว ลงสองลงสามไว้ตั้งแต่ต้นก็จบ มีแคนดิเดตนายกคนเดียว เพื่อ นะครับ แล้วแล้วทีนี้ ด้วยความไม่พร้อมของตัวเองนั้น ไปกล่าวอ้างว่า พรรคอื่นๆ เป็นคนกระทำตัวเอง ไปโทษพรรคเพื่อไทย ว่าตบัดสัตย์ แบบนี้ ไม่น่ารักเลยนะครับ แล้วเห็นอยู่ปัจจุบัน ตอนนี้ไม่ได้ยื่น ประเด็นแก้หนึ่งหนึ่งสองเข้าอยู่ในแผน ของพรรคก้าวไกลแล้วนะครับ ไม่ได้ยื่นเข้าไป หมอบครับ หมอบถอย เอาทำไมไม่หมอบตั้งแต่ก่อนตอนที่จะได้สิทธิ์เป็นนายกอะถ้าอยากจะเป็น หมอบตอนนั้นก็ได้เป็นแล้ว แต่ที่ไม่หมอบ เพราะไม่พร้อมครับ ไม่มีความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีใดๆทั้งสิ้น แต่เล่นละครให้เหมือนตัวเองโดนกระทำ นี่คือก้าวไกลการละครหรือไม่ ขอถามตรงๆ เพราะ คุณเอาเรื่องเกี่ยวกับการตั้งรัฐบาลมาล้อเล่น ว่าที่ รัฐมนตรีคลังทิพย์ ก็บอกได้เสียงครบแล้ว ได้เสียงครบหมดแล้ว มันจริงเหรอ คือเรื่องพวกนี้พูดเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆมันเป็นเรื่องระดับประเทศนะครับเพื่อนเล่นมึงเหรอ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆบอกสื่อมวลชนประกาศออกไป ว่าที่นายกคนที่สามสิบ และก็หาเสียงทั้งสสสวได้ครบหมดแล้วพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นนายก โกหกครับ พอเข้าสภาไป พอพิธาเข้าสภาไป พูดอยู่ในสภา ทุกคนเขาเห็นพ้อง และกลุ่มอื่นไม่ตั้งรัฐบาลแข่ง กลุ่มอื่นไม่ได้ตั้งรัฐบาลแข่งนะ ถ้าเขาจะตั้งแข่งเขาทำไปแล้ว แต่เขาไม่ตั้งแข่ง และคุณบอกชัดเจนว่า พิธาพร้อมเป็นนายก คนที่พร้อมเป็นนายก เขาขอให้ถอยเรื่องหนึ่งสอง แค่นั้นเองเขาจะยกมือให้แล้วได้เป็นนายกในวันนั้นเลย กลับไม่ทำครับ คุณคิดหรือไม่ว่าการเล่นแบบนี้การทำเกมแบบนี้ มันคือความจริงไหม ใครกันแน่ที่แสดงละคร เหมือนมีอะไรบางอย่าง มาหยุดมาชะงัก ไม่ให้พิธา รับตำแหน่งนายก ชัดไหมครับ แล้วมาปัจจุบันนี้ กลับมาถอยเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสอง เอามาถอยตอนนี้ ถอยตอนนี้เพื่ออะไรรู้ครับ รู้ว่าคำสั่งศาล จะออกในวันที่สามสิบเอ็ดมกรานี้ ศาลจะออกคำสั่งให้ยุติพฤติกรรม ในการแก้มหนึ่งสอง ศาลจะออกคำสั่งนี้ออกมาชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยถอย แล้วถอยจะตอบกับพวกด้อมส้มว่ายังไง ตอบกับพวกที่เลือกตั้งมาน่ะที่ตัวเองอ้างสิบสี่ล้านเสียงว่าเลือกมาให้ตัวเองเพื่อที่ทำงานใหญ่ พูดมาเสมอ ว่าจะแก้ไขหรือยกเลิก พูดมาตลอด แต่ตอนนี้ถอยพอถอย ถ้าคำสั่งศาลให้หยุด กระทำการกระทำดังกล่าวแสดงว่าการหมอบในรอบนี้ พรรคก้าวไกลก็ต้องหมอบยาวครับ พรรคก้าวไกลก็หมอบยาว จะอ้างว่าหมอบเพื่อหลบ เพื่อหลบความร้อนแรงหรือหลบคำสั่งศาล เอา หมอบวันนี้ วันหน้าก็ยิ่งต้องหมอบเพราะคำสั่งศาลออกมาแล้วไปแตะไปเดินเกมเรื่องจะแก้หนึ่งหนึ่งสองคือโดนยุบพรรคทันที แล้ว แล้วแสดงว่าหมอบรอหรืออย่างไร ตัวเองกำลังอ้างนะครับว่า เวลาที่เสียไป นายกพิธาของเขา ที่อ้างว่าคืนสิทธิ์ตำแหน่งนายกพิธาที่ปล้นไป เอาสมองส่วนไหนคิดครับ เอาสมองส่วนไหนคิด ใครปล้นตำแหน่งใคร ไม่มีใครปล้นตำแหน่งพิธา ดีเบตได้นะ ให้พูดแบบมีเหตุผล ถ้าด้อมส้มกล้าดีเบตว่า พิธาโดนปล้นตำแหน่งปล้นไปยังไง พิธาไม่ได้โดนปล้นตำแหน่ง ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นเกมมันเป็นแผนของพรรคก้าวไกลเองที่เล่นละคร มันไม่มีใครมาพูดเล่นๆหรอกครับว่าได้เสียงสนับสนุนสวครบแล้วและสสครบแล้วมันไม่มีใครพูดเล่น ในสภาเขาไม่ใช่เพื่อนเล่นเองนะเว้ย เขาไม่ใช่เพื่อนเล่น พูดเล่นไม่ได้ พอสภาวะปัจจุบันนี้พอตัวเองเข้าไปรอบนี้ หมอบครับ สู้สูงสุดเหรอ กลายเป็นหมอบต่ำสุดนะครับ หมอบต่ำสุด แล้วก็จะไป ดินเนอร์ จูบปากกันกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วย เพื่อกระชับความแน่นแฟ้นของพรรคร่วมฝ่ายค้าน นี่คือ เกมอะไรครับ หลายคนไม่สังเกตเหมือนผม ผมพูดมาตลอดว่าที่เขาได้คะแนนเสียงอยู่ในกทมเยอะๆ เคยเป็นฐานสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ ในกทมนั้น เป็นจุดสำคัญเป็นฐานสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์มายาวนาน ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้สักเสียง อยู่ในกทมมันหมายถึงอะไร หมายความว่า เขา move กัน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แค่เปลี่ยนแผน แล้วก็มีคนบอกนะอาจารย์โช อย่ามั่ว สลิมประชาธิปัตย์ กับด้อมส้ม เป็นพวกเดียวกันไม่ได้ คนละอุดมการณ์ เอาคำผมไปใช้ได้เลยนะ อุดมการณ์เดียวกันครับ ประชาธิปัตย์กับด้อมส้มอุดมการณ์เดียวกันครับ แค่ทำคนละรูปแบบ อุดมการณ์เหมือนกัน ต่างแค่วิธีทำ ที่ว่าอุดมการณ์เหมือนกันคืออะไรอุดมการณ์ล้มล้างทักษิณ เพื่อแย่ง แย่งชิง การปกครองมาอยู่กับพวกพ้องตน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ฟังผมไว้ว่าอุดมการณ์ประชาธิปัตย์กับด้อมส้มก้าวไกลนั้นอุดมการณ์เดียวกันคือโค่นล้มทักษิณ อุดมการณ์เดียวกันครับ ไม่ได้รักชาติเหนือเกินกว่าใครหรอกครับ แต่ก็อ้างนะ อ้างเสมอว่า เอ้ย คนอย่างฉันมีอุดมการณ์สูงส่ง ฉันต้องได้ในสิ่งที่ฉันชอบ ฉันต้องได้ในสิ่งที่ฉันทำ อุดมการณ์ของคุณ วิธีการที่ว่าแตกต่างคือกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งเล่นเกม รักเจ้า กลุ่มหนึ่งเล่นเกม ล้มเจ้า เล่นกันคนละเกม แล้วทุกวันนี้มาจูบปากกัน ด่าแต่ว่าเพื่อไทยตบัดสัตว์ไปดูก้าวไกลกับประชาธิปัตย์แทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน หรือจะเถียงครับ คุณลองสังเกตดู ก้าวไกลกับประชาธิปัตย์ กลายเป็นเนื้อเดียวกันไหม ผมอยู่ในการเมืองผมเห็นไง จะปฏิเสธจะบอกว่าไม่เกี่ยว ก็เรื่องของคุณ การปฏิเสธเป็นเรื่องปกติ แต่บอกเลยนะครับว่าเล่นกันเกมกันคนละแบบแล้วเห็นด้วยว่า เออมาเกมดึงดึงใจคนรุ่นใหม่ แล้วตอนนี้กำลังจะหักหลังคนรุ่นใหม่ ด้วยการหมอบแล้วก็ move รวม เขาจะมีข้ออ้างต่างๆนานาแหละครับ เขาจะมีข้ออ้างต่างๆนานาออกมาอีกเยอะ ซึ่งข้ออ้างของด้อมส้มและข้ออ้างของ กลุ่มที่เป็นสลิ่ม ที่เขาจับมือกัน ภาพที่เราเห็นอยู่ ผมไม่เคยเห็นคนที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์โกรธแค้น ด้อมส้ม แล้วก็ด้อมส้ม โกรธแค้นโจมตีประชาธิปัตย์ไม่มี ตอนนี้เห็นแค่ด้อมส้มโจมตีเพื่อไทยโจมตีทักษิณ ซึ่งนี่แหละ ในตอนยึดอำนาจทักษิณใหม่ๆ เกมอวยสถาบัน ไม่ได้ผล สลิมในกลุ่มที่อวยสถาบันไม่ได้ผล เริ่มมองเห็นว่า แนวความคิดโจมตีแก้หนึ่งหนึ่งสองนั้น เพื่อล่อลวงคน ให้มาแบบติดกับดักตัวเอง ก็คือใส่ร้าย ปั้นเรื่อง สร้างกระแส สุดท้ายแล้ว มีคนมาเป็นเหยื่อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วพอมีคนเป็นเหยื่อเพิ่มขึ้นก็สอนไปเสี่ยมคนต่างๆ ให้เกิด ประเด็นทางการเมืองหยิบยกมาใช้เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ทางการเมืองให้สูงที่สุด นี่ก็คือเรื่องที่เราเห็น จะมีการประเมินครับ ผมอยากให้แฟนคลับอาจารย์โชว์ทุกคน ได้ประเมินวิถีของพวกด้อมต่างๆว่ากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ ผมบอกเลยพวกนี้ไม่ได้ปฏิเสธ พวกนี้ไม่ได้ปฏิเสธพรรคประชาธิปัตย์ ร่วมฝ่ายค้านกันไม่เห็นเข้าไปสภาไม่เห็นโจมตี พวกนี้แอบอ้างคนเสื้อแดงว่าจะช่วยคนเสื้อแดง ด้อมส้มทั้งหลาย หลอกคนเสื้อแดงว่าตัวเองสู้เพื่อคนเสื้อแดงสู้เพื่อสูงสุด สุดท้ายแล้ว คุณลองคิดย้อนกลับไปว่า พรรคไหนอ่ะ เป็นคนสั่งยิง พรรคไหน เป็นคนสั่งใช้กระสุนจริง ใครออกคำสั่ง ทหารเป็นผู้รับคำสั่ง รู้ไหมครับ จะไปโกรธทหาร โกรธฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ เพราะคนที่เป็นตัวการหลักๆเลย คือคนออกคำสั่ง ไม่ใช่คนรับคำสั่ง เมื่อฝ่ายปฏิบัติงานปฏิบัติงานผิดพลาด จะโยนความผิดให้ฝ่ายปฏิบัติงานทั้งหมดไม่ได้ คุณเป็นคนสั่ง สั่งให้กระทำแบบนั้น ฉะนั้นแล้ว จึงเกิดเหตุการณ์ในการยึดอำนาจ รอบที่สองยึดอำนาจนายกยิ่งลักษณ์ขึ้น ก็เห็นกปปสมีความสุขดีนี่กปปสมันหายไปไหนหมด มันก็อยู่ในด้อมส้ม เข้าไปคอยสนับสนุน คอยปั่น เอามาเป็นพวก สุดท้ายแล้วได้กลุ่ม กลุ่มนี้ขึ้นมา กลายเป็นความหวังใหม่ ประชาธิปัตย์ไม่ได้สูญพันธุ์ครับ ผมขอยืนยัน เพราะประชาธิปัตย์เป็นแค่ชื่อพรรค คนที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้หายไปไหนครับ แล้วมันไปอยู่ไหน แล้วมันไปอยู่ไหนอ่ะ คนที่เคยเลือกประชาธิปัตย์ท่วมท้น แล้วมันไปอยู่ไหน อ๋อ กลายเป็นเนื้อเดียวกับส้มแล้ว แล้วก็เล่นละครตบตา คุณดูฝ่ายหนึ่งบอกฝ่ายหนึ่งสนับสนุน เป็นสลิมไม่ให้โจมตีสถาบันอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ด้อมส้มโจมตีสถาบันโจมตีมาตราหนึ่งสองแล้วจูนเข้าด้วยกัน เข้าเป็นเนื้อเดียวกันได้เนื้อกลิบเลย มันเป็นไปได้ยังไง อะไรมันจะชัดขนาดนั้น เราเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วพวกสลิม ที่บอกว่าจะแก้ไขในอดีตก็คือแค่เปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดเปลี่ยนพรรค แต่อุดมการณ์เหมือนเดิมครับ อุดมการณ์เหมือนเดิม คนที่เขาหลอกไปว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองจะยกเลิกหนึ่งสองนั้น ผมรู้ชัดเจนครับ ว่าพอถึงจุดจุดนี้แล้ว ถ้าพวกนี้ได้เป็นรัฐบาล พวกนี้ได้เป็นรัฐบาลปุ๊บ จะกราบมากกว่าคนอื่นเขา อ้างว่าตัวเองจะพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ในตอนที่ตัวเองเป็นรัฐบาลเท่านั้นครับ มันคือเกมหาคนที่เชื่อ มันคือเกมหามวลชนมาแล้วก็ผลักดันตัวเองให้ขึ้นจุดสูงสุดคือได้ตำแหน่งนายกมาแล้วก็จะปกป้องสถาบันมากกว่าคนอื่นเพราะว่าอ้างว่ามีเฉพาะกลุ่มตัวเองที่จะควบคุม ควบคุมใครครับ ควบคุมไอ้พวกด้อมส้มควบคุมไอ้พวกคนที่เลือกตัวเองมาเนี่ยพูดอะไรไปมันก็ดูดีไง อ๋อ ได้ยกทีมฉันเป็นนายกแล้วฉะนั้นพวกเราไม่ต้องโจมตีเรื่องนี้แล้วนะ เฮ้กลับมาอวย กลับมาสนับสนุนเพราะว่าได้ทีมตัวเองขึ้นไปมีตำแหน่ง เกมการเมืองมีอยู่แค่นี้ครับ ดูแล้วก็คือมิติแห่งการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้เป็นผลประโยชน์ทางการเมืองเฉยๆครับ รักจริงไม่มี ล้มจริงก็ไม่มีครับ เพียงหยิบยกบางส่วนมาให้เกิดประเด็นเพื่อให้ตัวเองได้ถูกเลือกมาเท่านั้นเอง มีอยู่แค่นี้จริงๆ ทุกท่านคงจะชัดเจนนะ ฝากกดแชร์ของผมออกไปด้วยไปบอกทุกคนด้วยว่าที่จริงแล้วเนี่ย ด้อมส้มเอยกับสลิมเอย เขาก็ไม่ได้แตกต่างกัน อุดมการณ์เดียวกัน คือโค่นล้มทักษิณ โค่นล้มฝั่งพวกเรา แต่ต่างแค่วิธีทำ ฝั่งหนึ่งโหน ฝั่งหนึ่งยก ฝั่งหนึ่งดึง ก็ชักกระเยาะกันไปชักกระเยาะกันมา สุดท้ายเมื่อแผนสำเร็จ กลายมาเป็นส้ม ชัดเจนครับ เด็กรุ่นใหม่เมื่อไม่ทันเกม ก็ไปกรีดกราด สร้างโลกโซเชียลขึ้นมาด้วยการตั้งกลุ่ม ไอ โอ ขึ้นมา มีทีม ไอ โอ คอยที่จะ กดไลค์กดแชร์ให้กับ ฝ่ายตัวเองให้มันกระจายไปให้เร็วที่สุดแล้วก็สร้างความนิยมในโลกสื่อโซเชียลก่อน แล้วก็ทำทีมจัดทีม ไอ โอ ไปลุม report เพจอื่นๆที่คิดตรงกันข้าม นี่คือเผด็จการ ในสื่อโซเชียลนะ เล่นลุม เขาเรียกว่าเผด็จการสื่อโซเชียล